เมื่อวันก่อนเราพูดใช่ไหมว่าเราอยากกินพิซซ่าแต่ว่าไม่ได้ไปกินก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาทำเองนะคะทำแป้งเองด้วยเลิศ เพราะว่าเวลาไปซื้อเขามันก็แพงใช่ปะล่ะ ทำเองก็อร่อยด้วย อันนี้แป้งธรรมดาเลยแป้งอเนกประสงค์ทั่วไป 405 ซื้อได้ทั่วไปตามห้าง
เราเอานมไปอุ่นนะคะ ให้พออุ่นๆพอนะ ไม่ต้องถึงกับร้อน แล้วก็เอายีสต์ใส่ลงไปนะ ถ้าเกิดร้อนเกินยีสต์มันตาย แล้วก็ผสมกันรอทิ้งไว้ให้ฟองมันขึ้นนะ ดูว่ายีสต์มันทำงานหรือเปล่านะคะ แล้วก็มาผสมกับแป้งที่เราเทไว้นะ รอบนี้เราให้มิกกี้เป็นคนผสม แต่ดูท่าทางการผสมนะ เหมือนกลัวแป้งเจ็บอะใช้นิ้วเดียว นี่ก็บอกว่าเออทำไปเลย ใช้ไปทั้งมือไปเลยอะไรเงี้ย ผสมไปเรื่อยๆ พอมันได้ที่เนี่ยเราก็เติมน้ำมันมะกอกลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดมือแล้วก็ ให้มันนวดง่ายขึ้นเนาะอ๋อเราลืมบอกไปว่าในแป้งเราใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึงนะ ให้แป้งมันมีรสชาตินะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ชามพักไว้
นี่แป้งได้แล้วนะคะทำง่ายมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปวางไว้บน ไฮซุ่งไว้บนเครื่องทำความร้อนแล้วเราก็จะไปซื้อของ เราก็จะกลับมาทำพิซซ่า วันนี้ขับรถไปซื้อกับข้าวกันนะคะ มิกกี้พาไปเหมือนเดิม ไม่ต้องเดินไปเองเนาะ ไม่ได้แต่งหน้ามาเหมือนเดิมทาลิปมานิดเดียวเพราะว่ามาซื้อของแป๊บเดียวเนาะจริงๆอยากแต่งแต่ว่าขี้เกียจเพราะว่าเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วใช่ปะล่ะ
มาถึงคุณชายเยอรมันก็ซื้อขนมปังก่อนเลยนะ
ที่นี่มันมีเซตซุปแบบนี้ขายด้วยนะ มีแบบว่า หัว celery มีแครอทอะไรเงี้ยเอาไปต้มซุป ไม่เคยซื้อไปหรอก
แล้วเราก็ซื้อกะหล่ำปีไปติดบ้านไว้นะคะ แล้วก็กล้วยเนาะ อันนี้จะเอาไปทำเครป สำหรับพรุ่งนี้ แล้วก็ซื้อสลัดติดไว้นะ ไว้กินกับพวกไส้กรอกทอด ลูกชิ้นทอดอะไรเงี้ย นี่ต้นหอมก็มี แตงกวาด้วย
อันนี้เขาบอกว่ากินแทนปลาเค็มได้เดี๋ยวจะลองเอาไปทอดดูนะ2 ยูโร 49มันมีอันแบบนี้ที่หน้าตาเหมือนปูอัดด้วยแต่ไม่เคยซื้อไปกินหรอก เห็นบางคนเขาก็ซื้อไปมันแพงอยู่นะ ยูโร 49เปลี่ยนเอาอันนี้ อันเมื่อกี้มันมีซอสด้วยแต่ว่าเราไม่ได้อยากได้ซอสใช่ไหมล่ะ อันนี้มันถูกกว่าอันนี้1 ยูโร 69อันนี้สลามี่ 1.39 เอาไปทำพิซซ่า แล้วก็ซื้อแฮมด้วยอยากกินตับหมูซื้อตับหมูไปกินดีกว่าอันนี้ตับหมูนะ ตับหมูอันนี้มัน โลละ 4.99 ยูโรแต่ว่าอันนี้มันประมาณเกือบครึ่งโลได้ 2.22 ยูโร
พวกเนื้อสัตว์รอบนี้เราจะไม่ได้ซื้อเยอะนะ เพราะว่าที่บ้านยังมีเหลืออยู่เยอะ
ไข่ที่นี่ต้องเปิดดูด้วยนะเผื่อมันเสีย ทุกคนเจอแคนเบอรี่ด้วยอ่ะเอาไปทำ cranberry candy ดีกว่า 2.99 ยูโรแพงเหมือนกันนะแต่ว่าเอาไปลอง องุ่นดูดีมากเลยเลยเอาไปอันนึง
ชีสที่เราจะเอาไปทำพิซซ่าเราจะซื้อเป็นแผ่นแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะกินกับขนมปังอะไรได้ด้วย
เก่งมาก นี่เราซื้อสับปะรดไปใส่พิซซ่านะคะ Was denn? <laughs> Was hast du? Schon wieder den? ซื้อโซเล่นไปกินนะ ตอนซื้อไปฝากคนอื่นซื้ออันใหญ่มาก ซื้อกินเองซื้ออันชิ้นแค่นี้ ซื้อไปฝากคนอื่นชิ้นเบลเลอร์ อันนี้ซื้อไปฝากคนอื่น อันนี้ซื้อกินเอง ดูขนาด
แล้วก็ยังมีของบางอย่างที่เราลืมนะ ไปยืนอยู่ตรงที่จ่ายตังค์แล้ว แต่ว่าลืมมาซื้อน้ำตาลซื้อแป้ง แล้วก็ซื้อน้ำตาลไอซิ่งนะ แล้วก็สไปซ์น้ำส้มไปเอาไปทำ แคนเบอรี่ candy ที่เขาทำกันนะเนาะ นี่คือของทั้งหมดที่เราซื้อนะคะ หมดไปประมาณ 45 ยูโร
อันนี้เรากลับมาจากซื้อของแล้วนะ แล้วอันนี้ก็คือแป้งที่เราทำไว้มันก็โตขึ้นเป็นแบบ2เท่าเนาะ 4อันก็น่าจะพอมั้ง แบ่งเป็น4ก้อน แต่ว่าเราทำในหม้อทอดไง มันทำได้ทีละอันไง ข้อเสียของมัน ข้อเสียของการทำในหม้อทอด เราจะเอากระดาษมารองงี้นะ มันจะได้ไม่ต้อง เคลื่อนย้าย Kannst du mal andere Sachen vorbereiten? Zum Beispiel Ananas oder Schinken schneiden.
ซอสเนี่ยเราก็ทำง่ายๆเลยใช้ซอสมะเขือเทศ เติมรสดีเข้าไปนิดนึงใส่ออริกาโน่นะ แล้วก็แฟนเราแนะนำให้ใส่พริกไทยเราก็เลยใส่เข้าไปนะคะ คนให้เข้ากันนะ ใส่รสดีเพราะว่าติดนัวติดแซ่บคนไทยอะเนาะ
Salz und Pfeffer?
Pfeffer ja. เสร็จแล้วซอสง่ายๆเลย นี่พิซซ่าเราจะอบแป้งก่อนพักหนึ่งนะ เพราะว่า มันชอบมีปัญหาแป้งไม่สุกอะเราเลยอบแป้งก่อนนะตัดปัญหา
Mal keine Beschwerde.
พิซซ่าเราทำเป็น2หน้านะคะ เป็นฮาวายเอียน มีสับปะรด มีแฮม แล้วก็ชีสอะไรอย่างงี้ แล้วก็อีกอันนึงเป็นซาลามี่กับหอมใหญ่นะ แล้วก็วางชีสลงไป ชีสเนี่ยมันเป็นชีสแผ่นนะ ก็เลยแบบมันจะโรยให้ทั่วมันก็ยากกว่าชีสที่เป็นชีสขูดนะคะ ก็ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ อร่อยนะ เราว่าพิซซ่าเป็นอะไรที่ทำให้อร่อยง่าย เราก็กินคู่กับสลัดนะ สลัดอันนี้เราใช้เป็นน้ำสลัดงาที่ซื้อมาจากร้านเอเชีย
จริง Guten Appetit.
Guten Appetit.
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ